ก็วันนั้น FC ก็มาปฏิบัติงานร้านปกตินี่แหละค่ะ ยืนบริการลูกค้าอยู่ ขณะนั้นก็เหมือนได้ยินเสียงน้องสุนัขเห่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะแบบเป็นน้องสุนัขตรงไหนเพราะปกติร้านของเราก็คือจะไม่ได้มีน้องสุนัขเงี้ยค่ะ เกิดความสงสัยก็เลยออกไปดู
วันนั้นกำลังสั่งสินค้าอยู่ตรงแถวตู้ไอศกรีมนะคะ แล้วก็หันไปเห็นพี่ FC ก็เลยถาม FC เดินออกไปก็คุยกับพี่ FC ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยเห็นว่าอ๋อเป็นน้องสุนัขไซบีเรียนนี่เอง ซึ่งมันผิดปกติอะค่ะ เพราะว่าน้องไซบีเรียนนี่คือจะเป็นน้องสุนัขที่เลี้ยงตามบ้าน ซึ่งถ้าน้องมาเดินเพ่นพ่านแถวร้านเนี่ย ก็คือน้องน่าจะหลุดออกมา FC ก็เลยเข้าไปช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนแรกก็คือน้องมีการเหมือนกลัวค่ะ พอเราเข้าไปน้องก็วิ่งหนีไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการดูอาการน้องอะค่ะว่าน้องมีการแบบตื่นเต้นแล้วก็เหมือนร้อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการแบบเอาน้ำเอาน้ำแข็งเนี่ยปฐมพยาบาลให้น้องก่อนเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการประสานงานกับคนในพื้นที่อะค่ะว่าเคยเห็นน้องสุนัขไซบีเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไหนบ้าง มีการตามหาผ่านเพจสะพานใหม่อะค่ะ
โทรไปหาน้องอะค่ะ น้องที่อยู่ที่ร้านเหมือนกัน ก็น้องเนี่ยก็อยู่ในเพจสะพานใหม่ มีการถ่ายรูปน้องหมา เพราะว่าน้องหมาเนี่ย หลงทาง ก็เลยให้น้องช่วยประสานงานช่วยหาเจ้าของให้ในเพจสะพานใหม่ค่ะ
จนติดต่อได้แล้วก็เจ้าของอะค่ะ เข้ามารับก็คือประมาณช่วง 1 ทุ่มอะค่ะ แล้วก็ได้มีการรับน้องกลับไป
ในมุมมองที่เลี้ยงน้องหมานะคะ ก็คือว่าเห็นแบบนี้ก็คือรู้สึก สงสารน้องมาก ก็เลยอยากจะพาให้น้องไปพบเจ้าของโดยไวอะค่ะ
ก็คิดว่าจริงๆน้องสุนัขเนี่ยก็เหมือนคนในครอบครัวเหมือนเพื่อนเหมือนน้องเหมือนหลายๆอย่างอะค่ะ สมมุติเราทำงานเหนื่อยมาเรากลับมาเจอน้องอย่างเงี้ยคือน้องก็เหมือนเป็นความสุขความสบายใจของเราอย่างเงี้ยถ้าวันหนึ่งกลับมาแล้วเราไม่เห็นน้องหรือน้องหายไปอย่างเงี้ยค่ะเอฟก็มองว่ามันคงเป็นเหมือนความทุกข์ใจของหลายๆคนทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนเป็นน้องสุนัขหรือว่าเป็นสิ่งของอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีคุณค่าทางจิตใจของทุกคนเหมือนกัน